สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บทสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับพยากรณ์อากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาปลายฝนต้นหนาวจะมีฝนไหมนะครับมาฟังกันเลยนะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับภาพพยากรณ์อากาศต่างๆนะครับตามรายภาคนะครับจากภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับก็จะพบกลุ่มฝนบริเวณ ใกล้ๆภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับส่วนภาคใต้ก็จะลดน้อยนะครับก็จะไม่ค่อยมีฝนหย่อมฝนเท่าไหร่ยังน้อยกว่าภาคอื่นๆนะครับสำหรับภาคใต้นะครับ สำหรับภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พิษณุโลกเพชรบูรณ์และพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยตากอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ยโสธรและร้อยเอ็ด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงไปณที่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด31 องศาเซลเซียสถึง34 องศาเซลเซียสนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยในช่วงระยะนี้นะครับสำหรับกรุงเทพมหานคร และเขตปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับภาคกลางและกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลก็มีฝน60%ของพื้นที่นะครับสำหรับภาคกลางเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนมากกว่าภาคอื่นๆนะครับติดตามข่าวสารข่าวพยากรณ์อากาศได้ จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ